สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพัทลุงนะครับ โซนแสดงสัตว์นะครับ ก็จะมีพวกสัตว์ปีกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะครับ ไปดูกันเลย เป็นยังไงบ้างล่ะครับ สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าพัทลุง ตั้งอยู่บนเขาพับผ้า ตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง นี่แค่ส่วนหนึ่งที่ผมเก็บมาฝากนะครับ ยังมีสัตว์อีกมากมายให้ไปศึกษาดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ แล้วครั้งหน้าผมจะพาไปที่ไหน ไปดูกัน